ก่อนหน้านี้เพิ่งมีประเด็นในรายการบันเทิงหนึ่งให้ขาเผือกได้ตามสืบสำหรับเรื่องของนางเอกตัวท็อปในวงการบันเทิงที่มีข่าวรักๆเลิกๆบ่อยครั้งที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอจะ in love ครั้งใหม่ซุ่มคบไฮโซเจ้าของโรงแรมทรงโอปป้าซึ่งคนที่ถูกจับตามองในเรื่องนี้ก็มีหลายคนไม่ว่าจะเป็นอั้มพัชราภา เบลล่าราณี แมท ภีรนีย์ ปราง กัญญ์ณรัณ กรีน อัษฎาพร ล่าสุดหนึ่งในพิธีกรของรายการอย่างปุ้มปุ้ยออกมายืนยันว่าสาวปริศนาคนนั้นคือกรีน อัษฎาพรอย่างแน่นอนแต่งานนี้กรีนออกมาแก้ข่าวว่าไม่ได้คบแค่ไปกินข้าวที่โรงแรมจริงและไม่ได้เป็นแฟนกับเจ้าของโรงแรมด้านพชร์ อานนท์พิธีกรอีกคนขยี้ต่อว่าอาจเป็นคำตอบสไตล์ดาราก่อนโยงไปถึงเลดี้ปรางที่โพสต์สตอรี่ถึงข่าวที่เจ้าตัวโดนโยงเช่นกันจนปุ้มปุ้ยถึงกับบอกว่าอีกแล้วเหรอคะให้เลดี้ปรางพักบ้างก็ได้แต่งานนี้นางเอกคนที่ว่าจะเป็นใครมารอลุ้นกัน